สวัสดีค่ะช่องพี่โช Channel นะคะ วันนี้นะคะแม่เอ๋จะพาไป ลุยนะคะ ตลาดเขาดินนะ ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะ มาถึงตลาดเขาดินแล้วนะคะ เราจะไปโซนซีฟู้ดกันนะคะ ขณะถ่ายทำนี่ก็ประมาณหกโมงนะคะ ช่วงเวลานี้เนาะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์นั่นเองนะ แล้วเดี๋ยวไปมันมีอะไรที่ซีฟู้ดเดี๋ยวเราพาไปค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่โซนซีฟู้ดแล้วนะคะเราอยู่โซนซีฟู้ดแล้วเนาะมาบุกที่ร้านแรกกันนะคะ เรามาดูเลยเนาะ อ่า ร้านนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ ตามสบายเลยก็จะมีปูม้านะคะ ราคาโลละ ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ปูอะไรอะคะน้อง ปูน้ำจืดเนาะอ๋อ น้องบอกว่าถ้าประมาณช่วงตีสามเนาะตีสามตีสี่ลูกค้าจะเยอะเลย อันนี้หมึกหมึกแก้วใช่ปะที่เขาไปใส่เย็นตาโฟใช่ไหมคะ
ค่ะหมึกกรอบ
อ๋อหมึกกรอบเขาเรียกหมึกกรอบพี่เรียกผิดนะหมึกกรอบร้อยกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าเรานะคะ อันนี้จะอยู่โซนโซนเยื้องโรงหมูนะคะ ที่พี่ได้ทำไปเนาะ อันนี้หมึก ร้อยสิบบาท อันนี้หมึกยักษ์ใช่ไหมคะน้อง
เป็นคางหมึกยักษ์
อ๋อคางหมึกยักษ์นะคะ ที่เขาไปไปทำอ่า อะไรนะ
ไปย่างค่ะไปย่างก็ได้แล้วก็ไปผัดกะเพราก็ได้
เออปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างผัดกะเพราก็ได้นะคะ ที่เหมาะเนาะหนวดปลาหมึกอู้น่ากินค่ะทุกคนตอนนี้ร้อยสี่สิบนะคะ ราคาจะอยู่ที่ร้อยสี่สิบนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึก อ่า ลูกค้ามาแล้วนะคะร้อยหกสิบบาทนะคะ เนี่ย ปลาหมึกสดๆเลยนะคะ เนี่ยของทะเลวันต่อวันนะคะ ที่เอามาเนาะ
ได้ทำได้นะคะ
อืม ลูกค้ามาแล้ว กุ้ง กุ้งก็จะมีเยอะเลย ปลาหมึกร้อยหกสิบบาท อืม อันนี้กุ้งกุ้งเนื้อกุ้งขาวใช่ไหมคะที่เขาเรียกใช่ไหมอ๋อกุ้งขาวนะคะกิโลละร้อยหกสิบแล้วสองร้อยบาทนั่นมันต่างกันยังไงคะสีกุ้งมันไม่เหมือนกัน
เอ่อต่างที่จำนวนตัวค่ะอันนี้จะเป็นเจ็ดสิบตัวโลอันนี้จะเป็นห้าสิบกว่าตัวโลห้าสิบห้าตัวโล
อ๋อ อ๋อเป็นกุ้งเหมือนกัน กุ้งเนื้อเหมือนกันเนาะกุ้งเนื้ออ๋อร้านน้องจะมีแต่กุ้งเนื้อเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่มีกุ้งก้ามกรามแต่แต่มันจะมาเป็นบางวัน
โอ้โห อ้ำกามก็มีอ๋อจะมีเป็นบางวันนะคะ
ช่วงนี้
โอ้โหมีหลายอย่างสดๆเลย ทุกคนดูความสดใสเด้งนะคะ เนี่ยความสดใสเด้งนะคะ มาที่นี่ตลาดเขาดินต้องไม่พลาดนะคะ คุณต้องมาดูอาหารทะเลที่นี่เลยนะค่ะว่าโซนหมูใหญ่แล้วก็อาหารทะเลเราก็เยอะนะคะ ก็เดินมาจากโซนหมูได้เลยค่ะ ฝั่งฝั่งทางนี้ได้เลยค่ะ โอเค ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเนาะ อันนี้อันนี้ชื่อร้านร้านเฮียอะไรนะคะ
ยากุ้งสดค่ะ
ปริญญากุ้งสดนะคะเป็น
ส่วนมากเราจะขายส่งกุ้ง แต่เราก็มีปลาหมึกติดไป
อ๋อ อ๋อ มีมีขายส่งเลยใช่ไหมคะ คือเหมาเยอะๆ คือตั้งแต่ประมาณห้าโลสิบโล
ห้าโลขึ้นไป
ขึ้นไปเราก็คิดราคาส่งให้แล้ว แต่อันนี้คือราคาปลีกใช่ไหมคะ อ๋อ คิดราคาปลีกนะคะ อันนี้ถ้าถ้าทุกคนซื้อห้ากิโลน้องเขาบอกนะคะ เจ้าของร้านบอกว่าเราสามารถลดได้อีกเนาะ ปลาหมึกเนี่ยมีทุกอย่างเลยนะคะ เรามาเลือกได้เลย โอเคขายดีขายดีนะคะ ค่ะ อ่า ถัดมานะคะ ถัดมาที่ร้านนะคะ ที่นี่คือร้านเจี๊ยบซีฟู้ดนะคะ อ่า เรามาเลย เรามีหมูป่าก็มีนะคะ อาหารทะเลหมูป่า นี่นี่นี่ หมูป่า กั้งก้างแก้วนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาท นี่นะคะ เรามาที่ร้านเจี๊ยบซีฟู้ดนะคะ อยู่ถัดๆกันมานะคะ อันนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ มีปลาหมึก อันนี้หมึกหนวดยักษ์เหรอคะ ใช่ไหมคะน้อง ที่เขาเอาไปย่าง อันนี้เขาเรียกว่า ยักษ์ โอเคร้อยละร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนี้พี่มามาซื้อไอ้นี่ให้ลูกนะคะพุงปลาแซลมอนโลละร้อยหกสิบบาทนะคะ อ่า น้องให้กินปลาหมึกก็สดๆกันเลย อันนี้ลูกค้ามาประจำไหมคะร้านนี้ มาซื้อประจำไหมคะ
ร้านนี้แหละ
อ๋อ ร้านนี้แหละนะ เป็นลูกค้าประจำนะคะ อืม อันนี้โอ้โหตัวใหญ่
อันเนี้ยของสดสวยเนี่ยดูสิสองร้อยเจ็ดสิบบาทสวยมาก
โอ้มันสดมากโอ้โห จริงๆอะ
สดมากเลย
สดมาก อันนี้นะคะ เรามาดูนี่กุ้งตัวใหญ่มากอันนี้ฝ่ามือกับกุ้งนะ นะ อันนี้ตัวหนึ่งนะคะ เกือบเกือบฝ่ามือเลย ตัวสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ อ้าวทำไมมีทุเรียนมาด้วย <laughs> ร้านอาหารทะเลทำไมมีทุเรียนมาด้วย อ่าน้องช่างนะคะกิโลก็มาตรฐานนะคะ อันนี้ช่างออกมาเลย น้องเป็นพรีเซนเตอร์ นี่ อันนี้อร่อยค่ะอันนี้นะคะ ลูกชายจะชอบทอดมากเลยนะคะปลาแซลมอน อ่ะ จากโซนกุ้งมานะคะ เราก็เป็นเป็นกุ้ง เอ้ยขอโทษค่ะมันยังเช้าอยู่ อันนี้เป็นปูนะคะ กิโลละร้อยห้าสิบบาทนี่ ปูสดๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าร้านน้องเจี๊ยบซีฟู้ดนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนะ เป็นลูกค้าประจำนะคะ นี่ ปูตัวเล็กๆก็มีค่ะ ตัวเล็กๆร้อยหกสิบบาทนะคะ นี่ปูม้าสดปูม้าสดนะคะ ที่นี่คืออาหารทะเลนี้เอามาวันต่อวันนะคะ อันนี้หมึกนะ ก็จะเป็นหมึกสายนะคะร้อยเจ็ดสิบบาท อ่า ตัวนี้สองร้อย สองร้อยบาทค่ะป้ายราคาสองร้อยยี่สิบนี่สองร้อยยี่สิบนะคะ อืม มาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นปลาหมึกค่ะกิโลละหนึ่งร้อยบาทเนาะ อันนี้อะไรเอ่ย นี่อะไรอ๋ออันนี้เป็นผ้าคีริ้ว อุ้ยเป็นลายลายนี้ผ้าคีริ้ว โอ้แล้วก็มีปลาปลากระพงนะคะนี่เราสะดุดตาปลากระพง สด สดมากเลยนะคะเราดูปลากระพงเนาะตัวใหญ่ค่ะกิโลละร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่อีกอย่างหนึ่ง กั้งค่ะทุกคนกั้งกิโลละหนึ่งร้อยบาท อ่านี่นะคะ กั้งก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะสดๆเลยน่ากินมากเลยนะทุกคน กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะส่วนหอย หอยแมงภู่เราก็มีนะ อันนี้ไม่ใช่หอยแมงภู่ขอโทษหอยลายทุกคนหอยลายกิโลถุงละหกสิบบาทด้วยกันนะคะแล้วก็มาดูบรรยากาศร้านทั่วไป อืมลูกค้าเยอะลูกค้าที่ร้านก็จะเยอะนะคะ เออทั้งสองร้านเลยฝั่งนี้ก็ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะคะที่ถ่ายมาอาหารทะเลก็เดินตรงมานะคะถัดจากโรงหมูมาเนาะ นี่นะคะเมนูยอดฮิตที่ขายดีเลยก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งนี้ตัวตัวใหญ่มากเลยนะคะมีหลายราคาให้คุณเลือกนะคะอันนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะกิโลละสองร้อยสามสิบบาทนะคะ กุ้งกระเด็นตก อ่าสดๆกันเลย ก็สองร้อยยี่สิบนะคะตัวนี้แบบนี้สองร้อยนะ เนื้อปลาแซลมอนเราก็มีนะคะปลาแซลมอนหอยลายที่นี่จะมีครบเลยนะคะ หอยนางรมนะ หอยดองนะคะมาร้านนี้ก็จะครบเลยมาสดๆเลย เอามาสดๆเลยเอามามาถามคนขายมาถามคนขายกันนะคะว่าอันนี้ถ้าเป็นภาษากัมพูชาเรียกว่าอะไรคะ
ปะเกีย
ฮะ
ปะเกีย
อันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะปะเกียสวยนะพี่
เขาเรียกว่าปะอะไรนะไอทีเนี่ยปะเกียปะเกียปะเกียก็คือกุ้งไม่ใช่ไม่ใช่ปะกองเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นปะเกียปะเกียเนาะนี่กุ้งเนาะเออแล้วถ้าถ้าปลาหมึกล่ะเอาอีกคำหนึ่ง เอาปลาหมึก
ปลาหมึกก็เรียกว่าปลาหมึกเลย
ปลาหมึกก็ปลาหมึกใช่ไหมอ๋อปลาหมึกก็ปลาหมึกเนาะอันนี้จากจากไอ้นี่เลยนะจากภาษากัมพูชาเพื่อนบ้านเรานะคะลูกค้ามาอีกแล้วอาขายเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมีไก่ไก่ก็มีนะคะ อุ้ยไม่ไม่ใช่นี่ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ น้องคะอันนี้เป็ดใช่ไหม เป็ด ฮะ เป็ดใช่ป่ะอ๋อ นึกว่าเป็นไก่บ้านอันนี้อันนี้เป็นเป็ดนะคะเป็นเป็ดด้วยกันอาหารปลาเราเราก็มีนะ <laughs> เป็ดน้องบอกเป็ดค่ะอันนี้นะคะแล้วก็มีหลายอย่างให้เราเลือก กระพุนน้ำจืดอ๋ออันนี้ที่เราสะดุดตานะคะก็จะมี อันนี้เป็นกระพุนนะคะ แมงกะพรุนน้ำจืดเนาะ อ่ะนู่นฝั่งนู้นก็เป็นปลาที่เราเพิ่งถ่ายไปนะคะ เมื่อโซนอาทิตย์ก่อนนู้นเนาะ ค่ะ ก็คึกคักวันนี้ก็ค่อนข้างคึกคักแต่ส่วนมากคนจะมาประมาณสักอ่าตีสามแล้วนะคะ อย่างที่น้อง อ่าเราเรามาแล้วนะคะ เรามาอีกร้านหนึ่งเนาะเรามาเจอกุ้งนะคะ อันนี้เขาขายเป็นจานเลยนะ อันนี้เป็นแปดสิบนะคะ แล้วก็จานละร้อย จานละร้อยนะคะ มีให้เลือกนะ สดๆใหม่ๆเลยเวลาถ่ายทำนี้ก็เกือบจะหกโมงครึ่งแล้วนะคะ นี่ร้านนี้ก็มีร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับโดมหมูนะ อืม นี่เรามาเจอกุ้งอันนี้ด้วย นะคะ กุ้ง อันนี้เขาเรียกกุ้งก้ามกรามใช่ไหมน้องใช่ไหมคะ กุ้งก้ามกรามโลละร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ตัวเป็นแบบนี้นะคะ อ่า มีขนาดหลายไซส์นะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นี่ข้างๆเราก็จะเป็นร้านหมู เจ แอล นะคะ ที่ถ่ายทำไปนะ นี่มาสะดุดตา อืมลูกค้าเลือกเลยนะ ซีฟู้ดคนก็จะเยอะนะคะ คนจะสนใจซีฟู้ดมากนะ แม่ดูก่อนได้ค่ะ นี่เนาะ ก็มาเลยนะคะ ถ้าเราเดินมาตรงโดมหมูเนาะ เดินมาเรื่อยนะคะ โซนนี้นะ ตรงป้อมนะ พอมาตรงป้อมขวามือนะคะ จะเป็นร้านซีฟู้ดนะคะ แล้วก็อีกข้างๆร้านก็จะมีด้วยเหมือนกันเนาะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นร้านเฮียเอนะคะ กุ้งแม่น้ำเนาะ จากที่เราถ่ายมาก็จะมีร้านเจี๊ยบซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ร้านเฮียเกษมนะคะ นี่เฮียเกษมกุ้งสดอ่าลูกค้ามาเรื่อยๆเลยเนาะ ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้าเรามีอะไรดีๆเนาะโซนไหนเดี๋ยวเราไปบุกต่อกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องพี่โช Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายทอดให้ดูใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ